ครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับนิมิตไลฟ์สไตล์นะครับ วันนี้ก็ พามาดูต้นไม้ครับ ตอนนี้เป็นฤดูหนาวนะครับ แต่อากาศก็ ไม่หนาวนะครับ ก็ยังร้อนอยู่นะครับ ก็ต้นฮาโวเทียครับ ก็กำลังจะสวยนะครับ หน้าหนาวครับ หน้าหนาวต้องฮาโวเทียนะครับ เดี๋ยวมาดูต้นนี้นะครับ ต้นโปรดผมนะครับ เขาจะมีคล้ายๆหนามเล็กๆครับ นะครับ ดูใกล้ๆนะครับ จะเห็นเส้นเขานะครับ จะสวยงามมากนะครับ พวกนี้เขาชอบอยู่แดดรำไรนะครับ ส่วนมากถ้าจะให้ปลูกสวยๆ เขาใช้ดินปลูกแคนตัสนะครับ แต่ว่าผมใช้ กาบมะพร้าวพวกนี้ครับปลูกนะครับ ก็ปลูกได้เหมือนกันนะครับ ก็ไม่มีปัญหาครับ ถ้าเราหาซื้อวัสดุยากนะครับ ก็ กาบมะพร้าวสับพวกนี้ครับ ขุยมะพร้าวครับ แล้วก็ทรายนิดหน่อยนะครับ อันนี้คือใบใสๆนะครับ เดี๋ยวมาดูที่เป็นหยดน้ำนะครับ หยดน้ำก็ผมก็ชอบนะครับ ชอบมากครับ แต่ว่าถ้าเป็นด่างนี่ผมก็จะไม่เท่าไหร่นะครับ ผมชอบแบบเขียวๆนะครับ เห็นไหมครับ เหมือนอัญมณีเลยนะครับ ผมชอบมากครับ เหมือนกลีบกระทงเนี่ยครับ มันใสจนหน้าบีบให้ น้ำเขาแตกครับ น้ำในใบนะครับ ครับ สวยงามมากครับ อันนี้ถ้าเขาโดนแดดมากๆ เขาจะเป็นสีดำนะครับ เดี๋ยวเรามาดูต้นอื่นบ้างนะครับ ต้นนี้จะยกสูงหน่อยนะครับ ใบนะครับ คนละสายกับเมื่อกี้นะครับ ปลายใบเขาจะใสนะครับ ยิ่งหนาวเท่าไหร่เขาจะยิ่งสวยนะครับ พวกนี้ถ้าโตมาเราขยายพันธุ์โดยการยกยอดหรือชำใบนะครับ แต่ถ้ายกยอดนี่ก็อย่า อย่าเพิ่งรดน้ำนะครับ ตอนที่เราตัดยอดเขานะครับ เขามีลักษณะใบ แตกต่างกันหลายแบบนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งครับ อันนี้ใบจะไม่ตึงเท่าไหร่นะครับเพราะว่าน้ำไม่ถึงครับ จะลดน้ำมากก็ไม่ได้นะครับ จะเน่านะครับ สวยไปคนละแบบนะครับ อันนี้ก็ใบกลมเลยครับกลมดิกเลยนะครับ อย่าให้เขาขาดน้ำครับไม่งั้นเขาจะเฉานะครับ ใบเขาจะไม่เต่งตึงมากนะครับ แต่ถ้าเขาได้แสงแดดมากๆนี่เขาก็เขียวจะกลายเป็นดำได้นะครับ นี่ครับเหมือนดูพระเลยนะครับดูใกล้ๆดูลายเขาครับ ถ้าเป็นกอใหญ่อลังการครับผมก็มีกอใหญ่ครับแต่ว่าแตกกอไปแล้วระเบิดกอนะครับ มันสวยคนละแบบครับ เมื่อกี้เป็นเม็ดใหญ่ครับเรามาดูเม็ดเล็กบ้างนะครับ เม็ดเล็กผมก็ระเบิดเป็นหลายต้นเหมือนกันนะครับกอนึงครับ นี่ครับมาดูครับ อันนี้เม็ดเล็กนะครับ ใครชอบเม็ดเล็กก็ละเอียดเหมือนกันนะครับถ้าเขาเป็นกอใหญ่นะครับเขาจะละเอียดมากเลยนะครับ พวกนี้เขาจะชอบดินโป่งครับเวลาเราปลูกเราอย่ากดดินมากนะครับแค่ถมรากเขาเฉยๆก็พอครับ ผมให้อยู่ระดับขอบนะครับเดี๋ยวเผื่อเขายุบอีกนะครับเพราะเราไม่ได้กดนะครับเดี๋ยวพอรดน้ำเสร็จ มันก็จะยุบอีกนะครับ ต้นนี้ก็มีหนามครับแต่ว่าให้ลูกยากมากครับผมก็เลยไม่มีหลายต้นครับก็มีอยู่ต้นเดียวเนี่ยครับ ให้ลูกยากมากครับต้นนี้ เป็นขนนะครับแต่ดูคล้ายๆหนามนะครับ ตัวนี้ขนละเอียดมากครับ บางทีก็คล้ายๆอโลสายตัวหนึ่งครับ อันนี้ไม่ได้โชว์ใบอวบนะครับแต่ตัวนี้คือโชว์ขนนะครับ โชว์ ตัวนี้ก็เป็นสาย สายด่างนะครับ ใบไม่อวบน้ำเท่าไหร่นะครับ ถ้าขาวเยอะๆแล้วจะปลูกยากนะครับ บางทีก็ เน่าตายครับต้นนี้ครับ ต้นนี้ครับที่ว่าไปไวนะครับผมเพาะแล้ว โตง่ายครับ เป็นกอไวนะครับ ผมแตกกอบ่อยๆนะครับ ปลายใบเขาก็จะอวบน้ำเหมือนกันเห็นไหมครับ แต่ก็ไม่ใสมากเหมือนกับสายพันธุ์อื่นนะครับ ตรงนี้ครับจะชัดครับ บางทีกล้องจะไม่ค่อยชัดนะครับ ปลายใบเขาจะอวบนะครับแล้วก็มีใสๆอยู่นิดนึงครับ ต้นนี้ขยายพันธุ์แล้วไปไวนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกสายหนึ่งนะครับ ใบปลายเขาก็ อวบเหมือนกันนะครับแต่ว่าเขาไม่ใสเท่าไหร่นะครับเขาจะใสบางทีเฉพาะหน้าใบพวกนี้ครับ อันนี้ยิ่งเลี้ยงง่ายมากครับต้นนี้ครับผมก็มีเยอะนะครับ ใบเขาก็จะหนาเหมือนกันนะครับ แต่ไม่ใสเหมือนสายอื่นนะครับอันนี้คือสายเขียวครับเขียว เขียวเลยครับไม่มีใส แต่มีความอวบอยู่นะครับ อันนี้ก็สายใบด่างนะครับ ใบด่างผมเพิ่งแตกกอมาสองสามต้นนะครับ นี่ก็ใบด่างนะครับ นี่ครับใบเขาจะด่างครับ ผมไม่ชอบเลี้ยงเท่าไหร่ครับใบด่างนะครับเพราะว่าเขาเลี้ยงยากเหมือนกันนะครับ ต้องได้แสงเท่าไหร่เดี๋ยวแสง ถูกตัวด่างก็จะไหม้เกินพวกนี้ครับก็เลยไม่ค่อยจะสนใจเท่าไหร่นะครับ อันนี้เมื่อก่อนผมมีกอใหญ่มากนะครับ ก็แบ่งด้วยครับตอนนี้ก็เริ่มแตกหน่อยแล้วครับแตกแล้วครับ ถ้าไปถูกแดดครับจะสวยงามมากครับใบเขานะครับ เห็นไหมครับอวบๆครับ เด็กอวบ หน้าฝนนี่ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องรดน้ำนะครับถ้าฝนตกวันหนึ่งก็ใช้ได้ทั้งเป็นอาทิตย์นะครับไม่ต้องรดน้ำนะครับเพราะพวกนี้เขาไม่ชอบน้ำเท่าไหร่นะครับ ใครชอบสายนี้ก็ ลองเลี้ยงดูนะครับ ถ้าแคนตัสแล้วเราไม่ชอบครับมีหนามครับก็ผู้หญิงก็ชอบสายนี้ครับ ไม่ต้องเจ็บมือนะครับแต่ก็จะเลี้ยงยากหน่อยครับ โอ้มีลูกหินครับตัวนี้เอาลูกหินออกก่อน เด็กๆน่าจะมาโยนหินเล่นนะครับ ผมจะชอบประเภทนี้ครับ ใบปลายใบใสๆนะครับเป็นลูกๆพวกนี้ครับ อันนี้คือใบเขาจะโตมากนะครับแต่ตอนนี้ต้นเขาเล็กอยู่นะครับสายนี้ครับ ใบโตหนานะครับ แต่ความใสก็ไม่เท่าไหร่นะครับ จะสู้พวกนี้ก็ไม่ได้นะครับใสมากครับ ต้นไม้ที่ไม่เหมือนต้นไม้นะครับผมบอกว่าต้นต้นนี้นะครับใครชอบนะครับความแปลกนะครับ มันจะมีอีกต้นครับคล้ายแท่งน้ำแข็งนะครับแต่ของผมตอนนี้ผมมีต้นเล็กอยู่นะครับ ถ้าโตมาเหมือนแท่งน้ำแข็งเลยนะครับ นะครับต้นนี้ครับ ปลายใบเขาเขาจะเป็นเหมือนแท่งน้ำแข็งนะครับ เดี๋ยวยกมาดูก่อน เห็นไหมครับ ก็เป็นต้นแปลกอีกต้นครับของผมนะครับ อย่างพวกนี้ก็จะเป็น ม้าตัดนะครับ เดี๋ยววันหลังผมจะพาไปดูตระกูลม้าลายนะครับ วันนี้ก็มาดูต้นนี้ก่อนนะครับ อันนี้เป็นคลิปแรกของปีนะครับก็ สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะเริ่มทำคลิปนะครับทุกวันนะครับวันละคลิปวันละคลิปมาช่วยดูหน่อยนะครับ จะได้มีกำลังใจนะครับในการ ทำคลิปนะครับ เห็นไหมครับตัวนี้ก็ มีขีดด่างนิดนึงครับ ที่จริงเขาจะเหมือนดอกกุหลาบนะครับ สายนี้ครับ ครับคลิปนี้นิมิตไลฟ์สไตล์ก็ อย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับกด Subscribe นะกดกระดิ่งนะครับกดแชร์นะครับ สวัสดีครับ